แตกตื่นทั้งหาด โจ๋เห็นภาพบาดตา แฟนสาวนั่งจูจีกิ๊กใหม่ ควงปืนขู่ ชาวบ้านห้ามกันวุ่น เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ พันตำรวจตรีสุชาติดุษฎี สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางละมุงจังหวัดชลบุรี รับแจ้งเหตุมีชายวัยรุ่น ใช้อาวุธปืนข่มขู่ เหตุเกิดที่หาดกระทิงลาย ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแตกตื่นตกใจ วิ่งหนีเอาชีวิตรอดหาที่หลบกันวุ่นวาย โดยมีนางสาวเอ๋นามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี และนายแจ็คอายุ สิบเจ็ด ปีเช่นกันยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายเต้นามสมมุติได้หลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้วสอบถามนางสาวเออายุ สิบเจ็ด ปีทราบว่านายเต้เป็นแฟนเก่า ทักมาข่มขู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ กระทั่งวันนี้ตนเองมานั่งกับแฟนใหม่ สังเกตเห็นนายเต้เดินถือปืนขึ้นลำมา พร้อมตะโกนขู่ว่าจะเก่งนักเหรอ จะเอาเหรอ กูเตือนแล้วนะ ตนเองจึงจูงมือแฟนใหม่หนี โดยมีนายเต้ถือปืนวิ่งไล่ติดตามมา เคราะห์ดีที่วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านได้ทันส่วนแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่ามีวัยรุ่นชายหญิงวิ่งมาขอความช่วยเหลือว่าจะโดนยิง โดยมีวัยรุ่นอีกคนถือปืนวิ่งไล่ติดตามมา ตนเองจึงห้ามปรามว่าคนเยอะ เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนไปด้วย เสียดายอนาคตตัวเองนะน้อง เจ้าตัวจึงยอมเก็บปืนเข้ากระเป๋า ก่อนจะเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วออกไปจากที่เกิดเหตุทันที ซึ่งขณะนั้นมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากต่างพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดโดยเบื้องต้นนะคะ พันตำรวจตรีสุชาติดุษฎีสารวัตรปราบปรามสภ.บางละมุง ซึ่งหลังรับแจ้งได้วิทยุสกัดจับผู้ก่อเหตุตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนี แต่ก็ยังไร้วี่แววค่ะ พร้อมทั้งยังได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนให้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพื่อติดตามตัวนายเต้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน